พอดีว่าลืมอัดคลิปเปิดไว้ก็เลยขออนุญาตมา <laughs> อัดคลิปเปิดให้กับทุกคนนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันใน Diet Vlog Week ที่ 11 นะจ๊ะ คือก็ไม่กล้าพูดคำว่า Diet ได้เต็มปากเต็มคำอะเพราะว่าอาหารที่กินก็จะมีความว่า เอ๊ะ อันนี้มึง diet ยังนะ อาหารที่มึงกินเนี่ยเขาเรียกว่า diet ยังนะ แต่ก็ขอพื้นที่ในการแบบว่าแก้ตัวให้ตัวเองนิดนึงแล้วกันนะอะก็คือจริงๆแล้วว่าอันอะรู้นะคะว่าสารอาหารที่ดีหรือการจัดหน้าตาอาหารที่ดีอะมันต้องทำยังไง แต่ว่าแค่อันในตอนเนี้ยมันเป็นอันที่อยากจะชิลอยากจะกินขนม อยากจะกินอาหารที่แบบอาจจะแปรรูปบ้าง น้ำหวานบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ย เพื่อที่จะแบบเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองอะแล้วก็ช่วงที่อันลดน้ำหนัก 30 กิโลอะตอนนั้นอะอันก็ไม่ได้กินแบบนี้นะคะ อันจะมีความแบบว่าเคร่งครัดทำอาหารทานเองแบบ 90% คือทำอาหารทานเองเลยนะ การหลุดกินขนมสักชิ้นหนึ่งหรือว่าการหลุดทำ IF เนี่ยจะมีได้น้อยมากๆนะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้อันอยู่ในระดับสัดส่วนที่อันก็โอเคในระดับหนึ่งคือมันอาจจะไม่ได้ firm อันก็รู้สึกที่จะพอใจกับตัวเองแล้วในระดับหนึ่งนะคะ อันก็เลยอยากจะมีความชิลมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นว่าให้ทุกคนดูเพื่อความแบบว่าบันเทิงผ่อนคลายดูเป็นเพื่อนกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แก้ตัวเยอะเว่นเวอร์มากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม Diet Vlog Week ที่ 11 ของเรากันเลยดีกว่านะคะ
อาหารมื้อแรกนะคะ วันนี้อยากกินไข่ดาวนะคะ ก็เลยดาวไข่มา4ฟองนะคะ แล้วก็ราดด้วยแม็กกี้นะ แล้วก็มีอันนี้เป็นจอปูนะคะ 3 ลูกนะคะ ลูกใหญ่มากนะทุกคนเริ่มเลย ไข่แดงแบบเยิ้มๆ จอปูลูกใหญ่มากอะทุกคน ไหนเนื้อปูวะ
มื้อเย็นวันนี้นะคะ อันก็ออกมากินข้าวกับเพื่อนนะคะ ก็จะมีปลาเผานะคะ ไก่ทอด ยำแหนมนะ ก็วันนั้นอันมีความรู้สึกว่าอยากจะกินปลาเผาก็เลย เน้นไปที่ทางปลาเผานะคะ แล้วก็จะมีขนมบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ กินกับเพื่อน ก็วันนั้นกินไปประมาณ1ไม่ได้เยอะมากนะคะกำลังดีเนาะ
วันที่2นะคะ เปิดมาก็คือเป็นโปรตีนรถเข็นนะคะ ก็คือขับรถผ่านแล้วเห็นป้ารถเข็นนะคะ ขายพวกไก่ย่างปลาดุกไก่ทอดอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมารวมๆกันนะคะ กินกับข้าวนะ
อยู่ดีๆก็คิดถึงการกินปลาคลุกกับข้าว ปลาดุกย่างกับน้ำปลา ง่ายๆเลยอะแต่อร่อย
มื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็กินเป็นสลัดแล้วก็ไข่ต้มอีก3ฟองนะคะ
อันกินสลัดกับอันนี้นะคะ น้ำสลัดคีโตนะคะ คือวันนี้นึกอะไรไม่ออกรู้สึกว่ามีอาการเหมือนเบื่ออาหารอะแล้วก็นอนแบบเวลาผิดปกติมากเลยนะคะ ยิ่งทำให้แบบว่าสมองยิ่งเบลอๆนึกไม่ออกไม่รู้ว่าจะกินอะไรงงไปหมดนะคะตอนนี้ แล้วการกินสลัดก็คือน่าจะอุบาทเป็นพิเศษ
เปิดมามื้อแรกของวันนี้นะคะ ก็มากินไอติมนะคะ ทุกคนอันสั่งเป็นไอติมกะทินะคะ 3 ลูก แล้วก็โรยด้วยถั่วเหลืองนะคะ ชอบกินมากทุกคน
วิ่งงานดำอร่อยอะ กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ออกไปกินไอติมนะคะ แล้วก็ซื้อเคบับนะคะ เจ้าเดิมเลยที่อันกินอาทิตย์ที่แล้ว ชอบมาก อร่อยมากเลย ก็เลยแบบนึกอะไรไม่ออก ไปซื้อเคบับมากิน เคบับไก่ชีส อร่อย ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง เมื่อกี้กินไอติมไปแล้ว แล้วก็กินเคบับ ไม่แน่วันนี้อาจจะกินมื้อเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงนี้มีความเบื่ออาหารนิดนึงอะแบบว่าไม่รู้จะกินอะไรนึกอะไรไม่ออกนะคะ ถ้าไม่หิวหรือไม่อยากกินก็อาจจะข้ามไปเลย
อาหารวันนี้นะคะ เป็นผัดวุ้นเส้นผักรวมนะคะ
ทุกคนเมื่อวานอันกินเคบับไปตอนแบบเย็นๆแล้วใช่ป่ะมันแบบ4 โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันก็อิ่มยาวรู้สึกไม่ค่อยอยากอาหารจริงๆอ่ะก็เลยอยู่ได้สบายมากเท่ากับว่าเมื่อวานก็คือกินแค่เคบับแท่งหนึ่งกับไอติม3ลูกช่วงไหนที่มันจะไม่อยากมันก็ไม่อยากจริงๆนะ
มื้อเย็นก็เหมือนเดิมนะคะ ผัดวุ้นเส้นผักรวมนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะนึกแต่ว่าอยากจะกินอะไรดีนึกไปนึกมากินอันเดิมแล้วกัน ทำไมเส้นเป็นก้อนขนาดนี้ เจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปนอนนึกก่อนว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรดีนะ
เปิดมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ
ก็คือเมื่อเช้าผ่านร้านอาหารเหนือนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามี feel อยากจะลองกินขนมจีนน้ำเงี้ยวอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วอันไม่ถนัดอาหารเหนือเลย คือแบบกินแล้วมันไม่ค่อยเข้ากับปากอันอะแต่ว่าก็อยากจะลองดูอีกนะ เฮ้ย แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ แคบหมู แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม ขอลองน้ำพริกหนุ่มก่อนนะ น้ำพริกหนุ่มนี่น่าจะเป็นอาหารเหนืออย่างเดียวที่อันแบบกินได้อะถูกปาก
อร่อย เผ็ด ลองกินขนมจีนมั่ง ดอกเงี้ยวใช่ปะเมื่อก่อนอ่ะกินไม่เป็นก็คือเขี่ยทิ้งหมดเลย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเอ้าเขากินกันด้วยนะ ไม่เก็ตรสชาติแต่ว่ากินได้ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีมื้อเย็นนะคะ
อาหารเย็นนะคะ มีข้าวผัดเนื้อแล้วก็ยำปลากระป๋องนะคะ
ข้าวผัดกับยำปลากระป๋องคือเข้ากันมากทุกคนแบบอร่อยอ่ะ
อาหารวันนี้นะคะก็จะเป็นผัดคะน้าปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ข้าวสวย
ตอนนี้ก็เริ่มพยายามกลับมาทำอาหารทานเองแล้วนะ แบบว่าก่อนอันนี้มันขี้เกียจอะเกียจมากเลยไม่อยากทำอาหารเลย มันจะเป็นแบบช่วงๆ ถ้าช่วงไหนทำเองก็คือทำเองทุกวัน อร่อยอะ
วาร์ปมาตอนเย็นนะคะ ก็มากินชาบูนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านโชกุนชาบูนะคะ อันชอบเมนูยำแซลมอนของเขามากเลย มันอร่อยมากเลยนะ แล้ววันนั้นก็กินไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ จริงๆอ่ะไม่ได้นึกอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยไม่ได้ plan ไว้ ซึ่งถ้าปกติแล้วอะถ้าอันจะกินชาบูหรือหมูกระทะอะไรเงี้ย อันก็จะทำ IF แบบ 23/1 คือวันนั้นตั้งใจจะมากินมื้อเดียวแล้วจบใช่ปะ แต่ว่าพอดีมันไม่ได้อยู่ในแผนไง ก็เลยกลายเป็นว่าเอาวันนั้นกิน2มื้อเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็กินข้าวมาแล้วนะ ก็หนักอยู่นะคะ แต่ชาบูอย่างเดียวก็ไม่ได้จบไง แล้วก็มากินสตรอเบอรี่นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือ 1 กิโลนะ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยอันมานั่งร้านขนมหวานนะคะ ร้านบัวลอย แต่ว่าอันอ่ะไม่ได้อยากกินขนมหวานไง แล้วอันเห็นว่าเขาขายสตรอเบอรี่ด้วย อันก็เลยซื้อมานะคะ กล่องนี้ 1 กิโลนะคะทุกคน ให้ทายว่าอันสามารถกินสตรอเบอรี่ 1 กิโลหมดปะ หมดนะคะ มันเหมือนแบบ เฮ้ย กินไปได้ไง สตรอเบอรี่ 1 กิโล แต่จริงๆแล้วแกมันทำได้ กินได้ กินได้สบายมากด้วยนะคะ ก็วันนั้นกินแบบลากยาวทั้งวัน เหมือนกับ เอ้ย มันก็ทำ IF นะ แต่ว่ามื้อนี้มันก็จะค่อนข้างติดกันนะ ลากยาวมาจนถึงช่วงบ่าย2บ่าย3นะคะ ก็มากินซุกี้น้ำทะเลนะคะ เอ้ย ซุกี้ทะเลนะ นั่นแหละ ก็คือวันนี้อันออกมาข้างนอกนะคะ แบบว่ามีอบรมเรื่องการแบบยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย คืออันมีความสนใจด้านนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยแบบว่า มาอบรมอะไรอย่างงี้ นั่นแหละ แต่ว่าก็ก่อนที่จะไปขึ้นอบรมนะคะ ก็มีกินซุกี้อันนี้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วย ขนมปังมันคือพายผักโขมในเซเว่น อันชอบกินพายผักโขมในเซเว่นมาก เพราะว่ามันอร่อยมากนะคะ ก็เลยซื้อมาติดๆไว้นะ ก็เลยกินพร้อมมื้ออาหารนี้ไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มอะไรเงี้ยอ่ะไม่รู้จะกินอะไรแบบนึกไม่ออกเลยนะคะ ก็เลยว่าโอเควันนี้วันสุดท้ายละ มื้อเย็นกินเป็นเบาๆแล้วกัน ก็เลยจะกิน KK Pancake Delight นะคะป๊อปคอร์นวันนี้มันยุ่งมากแล้วมันก็นึกไม่ออกด้วยอะไรด้วย เอาจริงปะเมาหน่อย คือเมื่อช่วงต้น week อะช่วงสักประมาณ 2-3 วันอะไรเงี้ยลองชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักอันแบบว่า ลดลงมาแบบงงมากเลยนะคะ แบบ55ต้นๆนะแบบ 0.1อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าช่วงนั้นมันเหมือนเป็นช่วงที่เบื่ออาหารมากเลย แล้วก็ช่วง 4-5 วันก็รู้สึกว่าเริ่มกลับมากินได้เยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันจะแบบขึ้นมาหรือเปล่านะนั่นแหละข้อเสียของการไม่ได้ออกกำลังกายคือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะสวิงได้ง่ายมากนะคะทุกคน พอดีว่าทุกๆเดือนอ่ะอันต้องมีไปลบรอยสักอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันที่แบบ ทำให้ออกกำลังกายแบบไม่ได้อ่ะเพราะว่า เป็นแผลมันก็เจ็บอยู่นะทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะว่าอัปเดตน้ำหนักอาทิตย์นี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เมื่อกี้เห็นน้ำพริกหนุ่มในตู้เย็นก็เลยนี่เลยค่ะอะไรอะแคบหมู
คุ้นๆเหมือนเจอกันตอนต้นคลิป ก็มาสรุปผลกันนะคะ น้ำหนักปัจจุบันอันอยู่ที่ 55.30
เดี๋ยว 55.45 ค่ะทุกคน
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นน้ำหนักที่น้อยที่สุดที่ทุกคนเห็นใช่ปะซึ่งจริงๆแล้วอะน้ำหนักที่น้อยที่สุดที่อันชั่งแล้วเห็นกับตาเนื้อของอันเองอะมันอยู่ที่ 55.1 นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขยับนิดๆหน่อยๆนะ แต่ส่วนตัวแล้วอะอันก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่อันแบบว่ากินไม่ได้จริงจังขนาดนั้นน่ะ มันก็สามารถที่จะทำให้ลดได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของการที่เราไม่ยอมออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำหนักแบบสวิงไปมาได้แบบง่ายมากๆนะคะ จริงๆอ่ะอันรู้นะว่าอันควรต้องออกกำลังกาย แต่อันก็แบบโคตรจะขี้เกียจอ่ะ คือแม่งไม่มี feel จริงๆ พยายามจะบิวอารมณ์ตัวเองอยู่นะ ช่วงนี้มันก็เบื่อๆไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำไม่ต้องฝืนตัวเองมากขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในอาทิตย์ถัดๆไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันเรื่อยๆตลอดไปตลอดกาลนะคะ เอาไว้เป็นเพื่อนกินข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ได้หมดเลย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ทุกวันพฤหัสเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย